แอ่วสวนเจ้า เอฟ ซี หลายเดือนละ บ่ได้มาสวน นี่ ผ่อนี่เจ้า เอฟ ซี ผ่อนี่เนาะ โอ้ เหลืองอร่ามเลย เหลืองเตี้ย งามเตี้ย ดี ปะโถ โถ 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 อ้าย จะได้กิ๋นสุกแล้ว บ่สุกสักกำแล้วเนี่ยนะ อันนี้มันเตี้ยขนาดแล้วเนี่ยเจ้า โอ้ ก็จะเก็บแล้วเนอะ มันดีกู้แก่นเลยเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้เนาะ อ่า จะเด็ดแล้วนะ เอาน้ำพุไว้ก่อน จะเด็ดทุกเม็ดทุกแก่น จ๋ำเป๋นต้องเก็บ เพราะว่าเมินๆ เฮามา ถ้าทิพวรรณจะสวยละไว้ มันก็จะเน่าเหียบ่ดายนะเจ้าเนาะ เน่าหรือว่านกก็จะมากิ๋นนะเจ้า เก็บเลยเนอะ โอ้ มีเลขอะหยังพ่องนี่ เลขเด็ดๆ ก่อนเนี่ย <laughs> เจ้าแม่ต้นบะกล้วยเตด <laughs> เจ้าแม่บะกล้วยเตด หนึ่ง สอง อะโธ่ นี่ จ้าเอ๋ นี่ เสียงก็แหบ <laughs> เจอฝนวันนั้นนะเจ้า เจอตึงฝนตึงลม วางนี่ก่อน วางนี่ก่อน โอ้ เอาตอง เอาตอง ตอง ตองนี่ อ่า พอดีกิ๋นละ นี่ วางนี่ วางนี่ นี่ เก็บเป๋นแก่น เป๋นแก่น จะเก็บไปหมดนี่ละ นี่ เอาเนี่ย เนี่ย เนี่ย ทำก่อนนะเจ้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอ้ย ยังไงเนี่ย นี่ก่อน เดี๋ยว อุ้ย ได้แล้วฮั่น นี่ สองแก่น ตะแลน ตะแลน บะกล้วยเตด หรือมะละกอ นี่ หาแหมสองแก่นเนอะนี่เนอะ โอ้ เจ้าค่ะ ผ่อนะ เหมาะขนาดนี่ หอมกั๋น เหมาะมากขนาดเจ้า ต้องอืดต้องเฟ้อกิ๋นแล้วทับ ขับถ่ายดีขนาด แก่นนี้ก็ต้องเอาไปเพราะว่ามันสุกแล้ว นี่ จากแก่นนี้แล้วก็เหลือก็แก่นนั้น เนี่ย โอ้ นี่ อันนี้ตำก็บ่ได้นะ มันสุกละข้างใน เหลือแก่นเดียวเป๊กเล็กแล้ว <laughs> เหลือแต่ควันละกำนี้ อ่า บำรุงต้นแล้วก็หื้อมันหน่วยเหมาะๆ แหมใหม่นะเจ้า เหมาะขนาด ก็เดี๋ยวค่อยมาเอา ไว้นี่ก่อน เอฟ ซี นี่มาผ่อบ่าดาวตี้ทิพวรรณปลูกไว้นะ เนี่ย เริ่มละ ผ่อหน่วยนี่เนาะ มันก็หน่วยละ นี่ เหมาะขนาดนี้นะ เนี่ย ปลูกหลายต้นเลย นี่ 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 ออกไปตางปู๊นนะเจ้า รุ่นเดียวกั๋นเลยนะเจ้า นี่ ดอก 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 เริ่มดอกกั๋นละ ขาวเผือก ขาวแผนละนี่ ปุละ เหมาะขนาด นี่ก็ต้นเงาะใหญ่แล้ว ตอนนั้นมาปลูกนี่หมอกไปแอวแล้ว บ่าเดี่ยวนี้เด้อ สูงได้ที่ประมาณกั๋นอันเนี้ย อืม ประมาณก็ได้ละ ได้ ใหญ่ละ อันนี้ผักละบ่ได้รีดใบมัน ถ้ารีดใบนี่มันจะโป่งงามงามเลยนะเจ้า นี่ต้นมะนาว เอาต้นมารีดไม้ให้เนาะ ดู เอาเมินก็ได้กินแล้วด้ะ อันนี้บ่ถึงปีนะเจ้าเนาะ บ่ถึงปี ไปผ่อต้นมังคุดก่อนเนอะ เอฟ ซี ป่ะ ผ่อมังคุดที่ทิพวรรณ จันทร์สวยปลูกไว้ งามขนาด ฝนก็อุกขนาดเท่าเนี้ย เอา ปะโถ สมัยแต่ก่อนนี่นะ เป็นตากขนาดนั้นนะเจ้า แกวมาเองบ่ได้เลยนะเนี่ย ตากติดเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กเลยนะ แต่บ่าเดี่ยวนี้มันบ่มีละนะเจ้า นี่ ต้นมังคุดนี่เนาะ โป่งจ่อแล้วนะเจ้า อ้อ อ้อย ต้นไม้กระเซาะกระเซิงแล้วเนี่ย ก็ได้จะได้มาปักแถม โอ้ เจ้านี่ อืม ดินมันน่วมนะเจ้า ดินมันน่วมแล้วมันก็เลย ต้นมันก็เลยนั่น โอ้ รีบมาปักแถมใหม่ละ วันนี้หนึ่งต้น อ๋อ ต้นนี้งมโกะโงะละ นี่ เอฟ ซี วันนี้ต้นนี้งมโกะโงะเจ้า มังคุด มังคุดเนี่ย โอ้ ถ้าจะงมลม แต่ว่าวันซืนนี่ลมมันนักนะ ใหญ่ขนาดแล้วเนอะ นี่นะ โอ้ เหมาะขนาดเจ้า วันนี้ปา เอฟ ซี มาแอ่วสวน บดๆ มืดๆ เพราะตังบนก็ฝนตกนะ เนี่ย ต้องยู้อันนี้ลงไปหน่อย หนึ่ง สอง อาจารย์ ลูก ได้กินละ สองไม้มาเปลี่ยนละ โอ้ นี่ก่อนนี่ โอ้ ต้องเอาไม้มาเปลี่ยนละ ดูมัน เดี๋ยวมันจะเซิ่งแล้วมันจะงมนะ เอา อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวไปซ่อมไม้ โอ้ กว่ามันจะหัก ไม้นี่ เอาเสียบไว้ก่อนเด้อ ฝากไว้นี่ก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะไปเอาไม้ใหญ่ๆ มาใส่เนอะ ดีเอ็นดูล้ำ อ๋อ อ้อย ปันใหญ่ปันสูงเนอะ อ๋อ ต้องเซาะไม้ใหญ่ๆ ละเจ้า เอฟ ซี อ้าว โอเค ไป เอฟ ซี มาแอ่ว เป็นตี้ม่วนตี้งามเจ้า ฝนตก หลังฝนตก บ่ใจ้หลังฝนตกนะ ตอนนี้ก็ตกซิๆ อยู่เจ้า